คอลลาเจนควบคู่กันไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ควบคู่กันค่ะเพราะพี่ป๊อปบอกว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยจะไปช่วยเสริม
อ๋อ
ใช่
ข้อกระดูก
เธอมีลู่วิ่ง
อ๋อ
คนที่เจอปัญหาปวดเข่าปวดข้อเนี่ยลู่วิ่งกลายเป็นที่ตากผ้าละ
ใช่
แต่เขาสามารถกลับมาใช้ลู่วิ่งต่างๆ ในการเดิน หรือในการออกกำลังได้
พี่จ๊อบค่ะพี่จ๊อบทานแคลเซียมคู่กับคอลลาเจนควบคู่กันไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ควบคู่กันค่ะเพราะพี่ป๊อปบอกว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยจะไปช่วยเสริมข้อกระดูก
ใช่
ดูแลกระดูกและข้อด้วยแคลซิเลตและอีโวคอลลาเจน
และแมกนีเซียมเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็แน่นอนครับผู้สูงอายุเพราะว่าร่างกายมีความเสื่อมแล้วนะครับ คนที่เป็นเบาหวานกระดูกพรุนนะครับ คนที่ใช้ร่างกายเยอะเกินไปมีความเครียดซึมเศร้านะครับ พักผ่อนน้อยนะครับ คนที่ปวดศีรษะไมเกรนบ่อยๆ พวกนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงดี ก็ควรรับประทานแมกนีเซียมให้อยู่ในระดับปริมาณที่เหมาะสมนะครับ และนี่นะครับข้อมูลดีๆในช่วง ด็อกเตอร์ Tips นะครับที่สนับสนุนโดย EVERFAME นะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Maxinol by EVERFAME.